เอาละครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนครับ ตอนนี้เราอยู่ใน One Punch Man The Strongest กันอีกครั้งครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยวันที่ผมอัดจะเป็นวันที่เท่าไหร่วะ วันที่ สิบห้า นะครับ ก็ไม่รู้ว่าวันที่ สิบห้า เนี่ยจะได้อัพวันที่ สิบห้า เลยไหมหรือว่าอาจจะไปอัพวันอื่นนะครับ ก็ณปัจจุบันวันที่ สิบห้า พลังของพี่เจก็อยู่ที่ ห้าแสน กับอีก เก้าพัน แล้วนะครับ อย่างที่เราจะทำในคลิปก่อนนั่นก็คือเราจะไปชิงอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์คืนครับผม ซึ่งในคลิปก่อนน่ะคือเพชรผมหมดใช่ไหมผมไม่สามารถที่จะลงประลองได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะไต่ rank ไปยัน rank หนึ่งได้ครับเดี๋ยวเราไปดูอันดับกันหน่อย นี่ครับโอ้โห เฮ้ยคนที่อยู่อันดับสามเห็นไหมคนที่เป็นโบลอสยืนอ่ะคนนั้นคืออันดับหนึ่งของเซิร์ฟนะแต่ว่าในประลองเนี่ยเขาอยู่อันดับที่สามวันนี้เนี่ยผมเลยจะมาไต่ rank กันใน rank Diamond นั่นเองนะฮะถึง rank สูงสุดแล้วเหรอเฮ้ย rank สูงสุดถ้าเกิดผมอยู่ rank สูงสุดและผมอยู่อันดับหนึ่งได้แสดงว่าผมต้องเป็นอันดับหนึ่ง เอ้ยเอาล่ะครับน้องๆคลิปก่อนเราเราซึมไปหน่อยนะฮะเพราะว่าเราเกลือไงเราสุ่มไม่ได้อะไรดีๆเลยฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้ก็มาดิครับผม อันนี้น่าจะเป็นบอทนะฮะ ก็เวลาที่ผมจะออกไปต่อสู้ผมจะจัดทัพประมาณนี้นะครับคือผมจะให้นี่ครับจักรพรรดิเด็กเปิดก่อนแล้วก็อะตอมิก อะตอมิกโอ้แค่สองคนก็ตายหมดแล้วอะ คือไวมาก คือการที่เรามาลงประลองเนี่ยข้อดีของมันคือเราได้เพชรนะเราได้เพชรค่อนข้างเยอะเลยเวลาที่เราลงเสร็จเนี่ยเราก็ได้รับไอเทมแต่ว่าผมจะชอบเก็บไว้รับทีเดียวนะผมรู้สึกว่าแบบมันสะใจกว่าโอเคไปต่อครับอันนี้ก็น่าจะบอทเหมือนกันนะเนี่ย มีน้องๆถามว่าทำไมพี่ไม่เอาบอลทองเปิดก่อนคือจริงๆสำหรับผมผมคิดว่าบอลทองหรืออะตอมิกมันเปิดก่อนมันก็ไม่ได้ต่างกันนะ เพราะว่ามันไม่ได้ต่างกันเพราะว่า บอลทองเปิดปุ๊บอะตอมิกก็ได้ตีฟรีแต่ว่าต่อให้อะตอมิกเปิดก่อนบอลทองไปตามอะตอมิกมันก็ได้ตีฟรีอยู่ดีอ่ะคือคือยังไงมันก็ออกไปตีอยู่แล้วอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดจะเอาสถานะบทขยี้แบบแรงๆผมว่าให้อะตอมิกไป ulti ก่อนผมคิดว่ามันสถานะบทขยี้มันค่อนข้างติดเยอะกว่านะกว่าบอลทองอ่ะโอเคครับรอบที่สามครับผม มาครับตอนนี้ผมกำลังชิงอันดับที่หนึ่งร้อยสามสิบ นี่อันนี้พวกเจอพวกบอทอ่ะคือตอนเนี้ยเราเจอพวกบอทนะ โอ้ย นี่ขนาดไม่ติดคลีแล้วเนี่ยอือหือสี่หมื่นห้าไปโอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมชิงอันดับมาได้อยู่ที่อันดับที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าแล้วครับไปต่อครับผมแป๊บนึงขอรีขอรีแบบว่าให้เราเจออันดับต่ำๆหน่อยเลยแล้วกันนะคุณผู้ชม นี่เลยอันดับหนึ่งร้อยยี่สิบเลย อันนี้ก็น่าจะยังคงเป็นบอทอยู่นะ มาครับผม มาปุ๊บ เปิดไปแล้วก็ปาดหน้าเค้กกระจกแตกเพลงเรียบร้อยแป๊บหนึ่งนะมีน้องๆถามกันมาเยอะเลยคลิปก่อนว่าพี่เจทำยังไงให้อะตอมิกเนี่ยฟันแล้วกระจกแตกนะครับนี่ครับผมจะบอกว่าที่อะตอมิกมันฟันกระจกแตกก็เพราะว่านี่ครับผมอัพดาบอะตอมิกเนี่ยบวกสามนั่นเองนะฮะสามดาว มันเลยมีเอฟเฟกต์กระจกแตกนะครับอัพดาวให้มันเป็นบวกสามนะครับมันเลยมีเอฟเฟกต์กระจกแตกแล้วน้องๆก็ถามอีกนะครับว่าพี่เจไปเอาดาบของอะตอมิกเนี่ยมาจากไหนคำตอบก็คือผมไปเล่นกิจกรรมนี่ครับอ่าไปเล่นกิจกรรมฮีโร่เอ็กปีศาจครับนี่ครับคือตอนที่เซิร์ฟมันเปิดใหม่ๆอ่ะไอกิจกรรมมันเนี่ยถ้าเกิดเราเนี่ยติดอันดับหนึ่งในสามเราจะได้รับรางวัลนะฮะเป็นดาบของอะตอมิกนั่นเองผมก็เลยได้มาโอเคแต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ไปจัดทัพแล้วก็ไปสู้ไอฮีโร่เอ็กปีศาจต่อเลยก็ถ้าเกิดใครอยากดูพี่เจจัดทัพไปลุยฮีโร่เอ็กปีศาจก็บอกกันได้นะครับเดี๋ยวพี่เจจะมาทำคลิปให้น้องๆได้ดูกันโอเคตอนนี้ก็เรามาไต่ rank กันต่อดีกว่าครับผมน้องๆมาครับอันดับที่แปดสิบหกครับ เราเข้าใกล้แล้วตอนนี้เราติด top ร้อยแล้วถ้าเกิดเราชนะตีนี้ได้ แต่ว่ามันก็ไม่น่าจะยากอะเนาะเพราะว่าพลังของเรากับบอทมันต่างกันค่อนข้างสูง โอเค ตอนนี้ก็ชนะไม่ยากครับขึ้นมาอันดับที่แปดสิบหกละคือแบบมันได้เพชรเรื่อยๆเลยนะผมว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากเลยไปอันดับหกสิบเจ็ด มา เอาเพชรที่เราได้เมื่อกี้แหละเราไปลุยเลย มาครับเป็น จักรพรรดิเด็กเปิดก่อนคือแบบ บอทมันเจอจักรพรรดิเด็กเปิดข้างหน้าก็ตายหมดแล้วอะ เนี่ยโอ้โหเรียบร้อยครับโหดจัดตอนนี้อ้าวตอนนี้เราจะไปเจอกับคนแล้วเนี่ยหลังจากที่อันดับที่สี่สิบมาเนี่ยจะสังเกตได้ว่าพลังมันขึ้น สองแสน และอันนี้คือแบบเป็นผู้เล่นแล้วนะมาอันดับสี่สิบไปเลยครับมาเจอกับพี่หน่อยสิ โอ้มีราชาน่านฟ้าด้วยว่ะ ยังไงผมค่อนข้างมั่นใจว่า จักรพรรดิเด็กของผมอะไวกว่ามากๆครับ แล้วก็นี่ครับจะสังเกตได้ว่าพออะตอมิกปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันจะติด ติดสถานะบทขยี้ไปสามตัวเลย เนี่ยดูดิ เนี่ยเห็นไหมสุดท้ายยังไงมันก็ได้ออกไปตีฟรีอยู่แล้วนะสำหรับอะตอมิกอะ เฮ้ยจักรพรรดิเด็กเขาช้ามากเลย อืม แต่มาตอนนี้ผมว่าก็ไม่ทันแล้วแหละไม่ทันแล้วแหละไม่ทันแล้วแหละ ไป ได้เวลาละ ได้เวลาละโบลอส อือยังไม่ใช่โบลอสยังไม่ใช่โบลอส สวยครับผมจักรพรรดิเด็กมาเราขึ้นมาอันดับที่สี่สิบละโอ้โหรับไอเทมก่อนเนี่ยชอบกดรับทีเดียวมันสะใจดีมาครับต่อไปอันดับที่ยี่สิบเจ็ดหรอ ให้เขามาที่พลังสามแสน พลังสามแสนใช่ไหม ผมว่าจักรพรรดิเด็กผมน่าจะไวสุดแล้ววะในเซิร์ฟตอนนั้น ผมอัดของไวให้มันแบบ แน่นๆอะ อะตอมิกกระจกแตกไป ไป พระอือหืออือหือคือแบบบอลทองผมว่าบอลทองผมยิงแรงจัดๆเลยอะ ยังไงโอ้ยโอ้ยหน้ากากหวาน หน้ากากหวานเกือบ เกือบฆ่าบอลทองเราได้แล้วครับน้องๆนี่ไงล่ะขวาตรงไปสวยครับมาตอนนี้เราติด top สามสิบแล้วครับมานี่อันดับสิบสี่อันดับสิบสี่มาเจอพี่หน่อยดิ มาเจอพี่อุ้ยมันมีราชาใต้ทะเลลึกด้วย โอ้ยตัวอยากได้เลย เนี่ยตัวผมอยากได้เลย อะตอมิกฟันขี้แตกระเบิดระเบ้อไป บอลทองเปิดไปอีก ตายไปซ้ำ ฟันฟรีอีกทีนึงเรียบร้อยครับเหลือสองตัว คือข้อเสียของฝั่งเขาคือเขาช้ากว่าเราคือเราเร็วกว่าแล้วเราเปิดก่อนคือมันคือมันจบแล้วอะคือมันจบแล้วอะ ทุกอย่างมันจบแล้วอะเรียบร้อยครับตอนนี้เราขึ้นมาอันดับที่ สิบสี่แล้วเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยเฮ้ยไอ้รูปหล่อ พร้อมยังอะไอ้อันดับสี่แป๊บนึงนะผมไปท้าอันดับหนึ่งเลยได้ไหมอะคือแบบไม่ได้วะมันต้องไปอันดับสี่ก่อนมาอันดับสี่ มาเจอพี่หน่อยโอ้ยมันมีทัตสึมากิด้วย หืมหืมหืมอยากได้เว้ยโมโห มาครับจังหวะนี้อะตอมิกปาดหน้าเค้กกระจกแตกไปจากนั้น combo กับบอลทองครับผมบอลทองยิงก็สามแสนแล้วครับน้องๆไม่อยากพูดเยอะว่ะ เนี่ยเหลือสองตัวแล้วอะ บูมสองแสนแรงอยู่นะ แต่ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว ตอนเนี้ยมันมันไม่มีอะไรให้ยื้อเวลาแล้วครับ ซ้ายตรง ขวาตรง เรียบร้อยครับคือไต่แรงมาด้วยความว่องไวแสงนะครับเอาละฮะน้องๆช่วงเวลาที่น้องๆลอยคอเอ้ยรอคอยเอ้ยถูกแล้ว ซุยคางเงะใช่ไหมซุยคางเงะเขาอยู่อันดับหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดผมชนะเขาได้ผมจะเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ในกลุ่มเพชรใน rank ที่สูงที่สุดครับผมมาดิครับหนึ่งร้อยยี่สิบเพชรก็มาดิจาน โอ้โหทัตสึมากิ ทัตสึมากิ มาปุ๊บก็เปิดก่อนไปเลยครับ ยังไง เฮ้ย จักรพรรดิเด็กมันไวอะ มาดูที่ตัวที่สองตัวที่สองเราไวกว่าอยู่แล้วอะครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยยังไงเราทนไหว บอลทองบอลทองยิงไปอือมันยังไม่มีใครตายนี่ไงฟันฟรีฟันฟรี บอลทองมันมามันจะได้ฟันฟรีอีกมันได้ฟันฟรีเหมือนกันแต่ฝั่งเรายังไม่ตายโอ้โหชิบหายแล้วโอ้โห โอ้โห ชิบหายแล้วครับน้องๆชิบหายแล้วชิบหายแล้วไม่เป็นไรเรายังไหวเรายังไหวเรายังไหวตัว damage เราข้างหลังยังไหวเออขวาตรงไป เรายังไหว เรายังไหว นี่ไง อะตอมิกเรามันตอบโจทย์ทุกอย่างที่ใจใฝ่ฝันนี่ไงล่ะครับน้องๆนี่ไงโอ้โห โอ้ยตึงเปรี้ยตึงเปรี้ยเตี้ยปึงตึงตึงเปรี้ย เฮ้ยมาร์ตี้เริ่ม rerun อะไรวะ เป็นไงครับน้องๆตอนนี้ครับตัวผมนั้นได้ขึ้นมาอยู่เป็นอันดับหนึ่งแล้วแต่ว่าจะสังเกตได้ว่าคนที่สามเห็นไหม ไอคนที่สามอ่ะไอซันอาโกโจอะไรเนี่ย คือมันแบบมันพลังมากกว่าผมเว้ยมันพลังมากกว่าผม คือมันแบบอยู่อันดับหนึ่งอ่ะเรื่องเรื่องพลังมันอ่ะมันอยู่อันดับหนึ่งก็มาดิครับ ลงไปตีอันดับสามหน่อยครับเราอยู่อันดับหนึ่งเราจะลงไปตีอันดับสาม เราผ่านไปทั่ว มาครับผมเปิดอ้าวมีคนติด stun มีคนติด stun นะ แล้วก็ atomic ปาดหน้าเค้กไปครับผมลดไปครึ่งหลอดบอลทอง combo คอมจอยรีจอยซันซิลไปอีกเกือบ สองแสนห้าหมื่น ฟันฟรีไป เรียบร้อยครับเนี่ยตายไปสามละ คือมัน combo มะเร็งมากอะ่ะ อือหือ atomic เขาก็แรงอุ้ยเฮ้ยไปเตะตัวสะท้อน โอ้โหแต่มันตายไงถ้ามันไม่ตายนะโดนสะท้อนหนักๆแน่ฝั่งนู้นน่ะ นี่ไงเตะคืน เตะคืนสองแสนห้า ไปครับจักรพรรดิเด็ก สวยครับผมสวยครับผมจบไปเป็นที่เรียบร้อยครับเป็นไงเฮ้ยคือตอนเนี้ยผมแบบสามารถงัดได้ทุกคนเลยในวงการอ่ะ <laughs> ผมงัดได้ทุกคนเลย
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ
โอเคครับจบไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมรับคงรับรับของรางวัลก่อน <laughs> อุ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหติด top อือหือ โอ้โห item โอ้โหของป้องกันมาก่อนเลย โอ้ เฮ้ยนี่มันได้อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับเนี่ย โอ้โหได้กางเกง เอช พี บวก damage crit ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เฮ้ยเฮ้ยจะได้อุปกรณ์อุปกรณ์สีม่วงว่ะครับน้องๆเรามาลุ้นกันดีกว่านะครับมันบอกว่าผมจะได้อุปกรณ์สีม่วงคุณสมบัติโจมตีหนึ่งชิ้นเอาแล้วว่ะ โอ้โหต้องขอแบบโจมตีบวกว่องไวค่าสถานะลองเป็นบวกว่องไวไปมา ปั๊บเอ้ยยัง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 ผมนึกว่ามันจะเปิดเอาละจังหวะนี้ ของม่วง โอ้โหโจมตีบวกป้องกัน ทำไมต้องมาเป็นป้องกันด้วยวะเฮ้ยแต่โจมตีบวก สองพัน เลยนะถือว่าแรงเอาไปใส่ให้โบลอสน่าจะตบทีขี้แตกนะฮะโอเคโอ้โหนี่การที่เราโอ้ยมีคนกดไลค์ให้ด้วยน่าจะโดนเราตบมาเมื่อกี้นะฮะเป็นไงการที่เราขึ้นอันดับหนึ่งในการประลองได้เราได้ item เยอะมากๆเลยครับน้องๆฉะนั้นเนี่ยน้องๆต้องมาขึ้นอันดับหนึ่งกับพี่เจให้ได้นะ <laughs> น้องๆบอกดูพลังพี่ดิใครจะไปเล่นด้วยวะ ก็จบไปเรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้ผมมาขึ้นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟให้คุณผู้ชมดูเป็นที่เรียบร้อยละเรามาตบอันดับหนึ่งให้มันตกลงไปเราก็ขึ้นไปแทน <laughs> จบไปเรียบร้อย ก็สำหรับใครที่อยากให้พี่เจทำคอนเทนต์อะไรอีกในเกม One Punch Man เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปนะครับผม อยากเห็นแบบว่าพี่เจใส่ของไอเทมอะไร อัพอะไรไปยังไงแล้วก็สอบถามกันมาได้นะครับผมแบบพี่เจแบบมีการ combo ยังไงอะไรเงี้ยเอ้ยไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวน้องๆจะมาเลียนแบบเดี๋ยวพี่เจจะอ่อนพี่เจจะสู้ไม่ได้ น้องบอกแล้วจะถามทำไมวะ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้นะฮะก็สนับสนุนโดยการกดแชร์กดไลค์แค่นั้นแหละโอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
Okay.